สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะแม่ดาแฟมิลี่ก็ มาอะไรนะเขาเรียกว่า เตรียมนะคะ เตรียมที่จะออกเหย้าออกเรือนนะคะ เตรียมที่จะทำครัวของเราแล้วนะคะ เพราะว่า ลุงช่างบอกว่า ต่อไปนะคะ ก็ให้ทำกินกันเองที่ บ้านใครบ้านมันนะคะแม่ดาก็เลยมาเตรียมนะคะ เตรียมความพร้อมนะคะ จะต้องได้ไปหาซื้อถ้วยจานชามมาเพิ่มนะ เพราะว่าแม่ดามีอยู่แค่สองใบ เตรียมจะออกเหย้าออกเรือนแล้วนี่ ก็เลยล้างถ้วยจานชามอะไรเตรียมพร้อมไว้ก่อน เดี๋ยวจะไปหาซื้อถ้วยจานชามมาเพิ่มอีก แม่ดามีอยู่สองใบ ถ้วยใหญ่นี้ก็มาจากโน่นที่ครัว มีจานอยู่หนึ่งใบถ้วยสองใบ แต่หม้อมีแล้ว ต่อไปเราก็มาหากินหลังบ้านนะ ไปจ้าเด็กๆ เมื่อวานนี้ฝนตกแล้วเราก็ไม่ต้องรดน้ำแล้วนะคะ ซุ่มซ่ำเขียวขจีแล้วเนาะ ต้นไม้อ่า ต้นพริกต้นมะเขือของเรานะคะอุ้ยมะเขือที่แม่ดาซื้อมาปลูกอันนี้แตงโมนะคะอุ้ยมีเม็ดผักขึ้นด้วยโอ้โหฝนตกแล้วก็มีเม็ดผักขึ้น มะเขือนะคะมะเขืออะไรนะลุงบอกว่า มะเขือตอแหลนะ เอฟ ซี นี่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 หน่วยหน่อยหน่อยหน่วยละค่ำละค่ำนี่เนาะพอดีกินนะ เอฟ ซี ลูกไม่ใหญ่ไม่โตนะคะแต่ว่าเขาบอกว่ามะเขือขาวเจ้าพระยาทำไมน้อยน้อยหน่อยแท้ อุ้ยพริกก็งามนะ เอฟ ซี เอ้ยนี่นี่นี่ พริกนะมันได้น้ำฝนนะ มะละกอก็ กำลังจะติดลูก ส่วนพริกของเราทางนี้ก็กำลังงาม กำลังงามงาม โอ้แก้วมังกรของเราก็ นี่มันก็จะแตกหน่อขึ้นมาแล้ว เอฟ ซี นะอุ้ยนี่ เพิ่งจะลงดินแค่วันเดียวนะเห็นไหม ดูจากรากของมันเขียวเลยนะนี่ แตกยอดแล้วนี่โอ้โหเพิ่งจะปลูกลงดินแตกยอดแล้วอ้าวเด็กๆเจออะไร เจออะไรลูก โอ้โหตัวก็ดำ ขึ้นมาในตอไม้ดำอีกเหมือน ถ้าเป็นกลางคืนนะน่ากลัวแน่ๆเลย เจออะไรลูก เอ้า อะไรอะไร อะไรลูกหืม มันจะหนีบเอานะ มันจะหนีบเอานะ ฝนตกเจ้าปูน้อยก็เลยออกจากรูนะคะ เดี๋ยวเราเอาน้องไปปล่อยเนาะ เดี๋ยวเอาน้องไปปล่อยลงน้ำก่อนนะ เพราะว่ามันก็จะต้องเดินตามหาหนองน้ำนะ นี่ในท้องของมันมีลูกด้วยนะ ออกมาจากรูฝนตก อ้าว อ้าว เด็กๆวิ่งกันซุกซน อ้าว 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 วิ่งกันซุกซน โอ้ มีต้นไม้ให้ปีนเล่นด้วย เอ้า เอ้า ปีนเข้าไปลูกเอ้ย ปีนขึ้นไปโน่น มีต้นไม้ให้ปีนเล่น โอ้โห ดอกแคนะ เอฟ ซี นี่แหละเราจะนึ่งดอกแค ว้าว ว่าแล้วก็เก็บดอกแคไปนึ่งกินกับป่นกับแจ่วนะ เออ เจ้าของบ้านไม่อยู่เราจะทำยังไง ขอหน่อยเด้อ อ้าว เด็กๆเอ้ย แม่อยู่ไหนก็ตามไปเนาะ ว้าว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  ลงยังไง ลงยังไง เอาลงยังไง เอ้า ขอดอกแคหน่อยเด้อ โอ้ลูกๆก็วิ่งกันอย่างสนุกสนานเนาะ เอ้า ไปเราไปเก็บดอกแคกันนะคะ แม่จะเก็บดอกแค เอาไปนึ่ง เอาไปแกง ไม่ถึงแล้ว อะไรลูกๆ มาปีนเก็บดอกแคให้แม่หน่อย เร็ว มาปีนเก็บดอกแคให้แม่หน่อยเร็ว พอถึงหน้าฝนก็จะได้กินเลยนะ มา เราเก็บอันนี้ ดอกแคนะคะนี่ เอาไป แกงก็อร่อย นึ่งก็อร่อยนะ มีแต่ดอกสวยๆ ที่เราสอยลงมาเนี่ย ก็มีมดเนาะ มีมด มีแมลง นี่ค่ะ ดอกแคที่ได้นะคะ เราก็จะเอาไปแกงก็อร่อยนะ เอฟ ซี แกงก็อร่อย นึ่งก็อร่อยนะคะ เราก็จะเดินเลาะหาของกินนะคะ นี่ ยอดมะระของเรา ลุงช่างก็ชอบ ป้าสวนผักก็ชอบนะนี่ ยอดมะระนี่ เอาไป เอาไปอะไรรู้ไหม เอาไปกินกับป่นกับแจ่วก็ได้ โอ้โหฝนตกแล้วปลูกยอดงามเลยนะนี่ สาดยอดมาละ ที่แม่ดาปลูกไว้นั่นเนี่ย พออุ้ยมีหมากด้วย นี่ต้องลองแตงแรงอยู่ โอ้สุดยอดเลย พอหน้าฝนนี้นะ เอฟ ซี นะรับรองว่างามแน่ๆ รับรองว่างามแน่ๆโอ้โหกำลัง กำลัง แตกยอดใหม่เลย โอ้ ใครเนาะเปิดน้ำนี่ลืม เปิดน้ำแล้วลืม ปิดน้ำก่อนนะ โอ้โหผักนะเดี๋ยวเราจะมา ขอไปปลูกมาแบ่งไปปลูกอ้าวมะม่วงโตแล้วนี่ ว้าว มะม่วงโตแล้ว
เฮ้ยไปทำอะไรไม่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 จะถอนแล้วเหรอ
โอ้ โอ้โห
ได้ยินเสียงอยู่นะ
ฮะ
ได้ยินเสียงอะไรอะไรอะไร
ก็
ไม่รู้
ยังยังยังมาหาเลาะเลาะเก็บผักแนวอยู่แนวกิน โอ้โหมะละกอใหญ่แล้ว
ได้ผักอะไรดาด้า
มี มีผักดอกแคแล้วก็มีดอกผักมะระ
อย่างอย่างเนี้ยไม่ต้องถอนถอนพรุ่งนี้
ไหน อู้ดอกแคงามจังอ่ะ
เออดอกแค
แล้วก็ลืม
กำลังมาแอบส่องว่าเห็นคุยอะไรงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอยู่ในครัวน่ะ
เริ่มทำครัว
จัดครัวกันเองค่ะ
อ๋อจัดครัวแล้ว
เคลียร์พื้นที่ทำครัว
โอ้โห สองสาวกับหนึ่งหนุ่ม
แม่ดาเขาก็ได้ ยอดมะระนะฮะกับดอกแคนะ
เออ
เมนูอะไรเนาะเก็บเก็บไปเนี่ยคิดเมนูยัง
ก็แล้วแต่ย่า
<laughs>
เออแล้วแต่ย่า จะแกงส้มหรือว่าจะต้มยำหรือว่าจะนึ่งจะลวก
แกง
ไม่ได้
นะ
ยอดแตงโมก็เก็บได้นะ
อุ้ยมันก็จะไม่ออกลูกสิ
มันเริ่มมีดอกแล้ว
เออ ตายแล้วสว อาย่าโอ้ย่ามีสะอม
นี่จะอมนี่
ป้าถือให้ยาให้ย่าถือพลังมีทั้งแตงนะคะเก็บผักจากสวนของเรา
อันนี้เอาไว้นี่ได้เอาไว้นี่ไหมดูยังไง
ไหนเอาไปไว้กับลุง
เออ
เปิดประตูแล้วลุงอยู่ที่โรง
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยววิ่งไป โอ้โหพอ ฝนตกนะคะ เอฟ ซี ยอดสะอมงามมากเลยนะนี่ แต่เราต้องเก็บนะถ้าไม่เก็บเดี๋ยวมันจะแก่แก่แล้วมันก็จะไม่ต่อยอดอีกเลยนะ ว้าดเราก็จะเก็บผักในรั้วในสวนของเรานี่แหละค่ะกินเนาะฝนลงมาก็อุดมสมบูรณ์นะคะ โอ้โหมาดูสิฝนตกแล้วหน่อไม้เกิดหรือยัง ฝนตกแล้วเราต้องมาหาหน่อไม้นะ ดูสิดูสิ โอ้โหเจอแล้ว เอฟ ซี นี่หน่อใหญ่ๆขาวๆหน่อใหญ่มากว้าวไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง ฝนตกหน่อไม้ก็ออกหน่อใหญ่ๆขาวๆว้าว แกงหน่อเดียวก็กินนะทั้ง เอ่อ โคกหนองนานะ เอฟ ซี นะ อ๋อเดี๋ยวเปิดดูอีกทีสิ เปิดดู โอ้โหโอ้โหโอ้โห พาดทางนี้เกิดสองหน่อเลยนี่นี่นี่ หน่อไม้นะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะบอกป้าว่าหน่อไม้เกิดแล้วฝนตกหน่อไม้เกิดแล้ว เดี๋ยวเรา มันจะเกิดเยอะไหมนี่ มันจะเกิดเยอะไหมนี่ ทางนี้ล่ะ ต้องเอาเสียมมาขุดนะ หน่อนางดินมันฝังอยู่ในดินนะ หน่อนางดินมันจะฝังอยู่ในดินเราจะต้องเอ้า เฮ้ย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 เราต้องเอาเสียมมาขุด มาขุดเอาหน่อนางดินมันเนาะขุดเอาหน่อนางดินมันไปแกง พาดแค่แม่เดียวนะ เอฟ ซี นี่แค่แม่เดียวนี้ออกสามหน่อเลยนี่ นี่ ปาโท สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะดีใจสุดๆนะคะหน่อไม้เกิดแล้วนะคะฝนตกบ่อยๆยิ่งหน่อไม้ก็ยิ่งเกิดเยอะยิ่งหน่อใหญ่ๆขาวๆนะคะเราต้องแกงตอนนี้แหละค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันสูงขึ้น มัน ถ้ามันอยู่ในดินนะมันจะขาวแล้วก็จะหวานนะ เอฟ ซี นะแต่ถ้ามันขึ้นมา พ้นดินนะมันจะเขียวแล้วมันก็จะขมนะ เราต้องรีบแกงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากชมคลิปให้แม่ดาสักห้านาทีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ